นี้เราอยู่ที่ภูกระดึงอีกแล้วนะ จากที่แม่งเมื่อสองอาทิตย์เราก็มา วันนี้เราก็แม่งก็มาอีกแล้ว ตั้งใจว่าจะไป แก้มือจากครั้งที่แล้วใช่ไหมว่าไม่ได้ไปผาลมสัก เพราะว่าฝนตกก่อนนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปแก้มือกันที่ผาลมสัก คือผมอะมาถึงแล้ว แต่ว่าต้องนั่งรอเพื่อนอีกสองคน ก็คือยาวๆอะ ดีใจเห็นพวกมึงขึ้นมาได้
กูเห็นบันไดนี่ก็กรี๊ดเลยอะ
กูกูตั้งแต่บันไดนั้นอะ
เป็นไงบ้างแนน
เหนื่อย
ไงโจ้ครั้งแรก
โจ้ไม่ปวดหัวเลยอะ
สุดที่เราเดินมาเนินซ้ำแห้งนี่คือแบบเด็กน้อยอะ
กระจอกเลยอะ
เอ๊ะถึงแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายรูปกัน คือ คือเราแม่งมาตั้งแต่ตีสี่เว้ย
ไอ้แนนได้คิวหนึ่ง
แล้ว กลุ่มผมอะแม่งลงทะเบียนตั้งแต่ตั้งแต่หกโมง แม่งเป็นกลุ่มแรก
คิวที่หนึ่ง
คิวแรก แต่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยสี่โมงครึ่งแล้วยังไม่ถึงเลย
Oh, here the ocean is near, where you dug a hole.
กางเต็นท์เสร็จแล้วนะทุกคน ห้าโมงสิบสี่นะครับ ห้าโมงสิบสี่เรากางเต็นท์ละ เดี๋ยวว่าจะต้องรีบอาบน้ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอากาศจะหนาว เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มลงแล้วก็อากาศลงเร็วมาก โอเค เดี๋ยวไปรีบอาบน้ำกันดีกว่าไป
It's trouble by trouble by trouble by trouble too late. It's all trouble by trouble by trouble by trouble now.
โย่ทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ ลานวัดพระแก้ว เริ่มซ่อมทริปตั้งแต่ ลานวัดพระนี่เลย เพราะว่าครั้งที่แล้วเราไม่ได้มาเนาะ รอบนี้เราจะไปอีกรูทหนึ่ง เราจะไปเที่ยวผา คือหลังจากนี้จะไปหาข้าวกินแล้วนะครับ เพื่อนอีกสองคนนั่งรออยู่ที่ร้านข้าวแล้วตอนเนี้ย นั่งจิบน้ำเต้าหู้กับปลาต้องโก ร้อนๆแล้วดูเรา มาเดินตากลมอยู่นะฮะ อากาศหนาวมาก โจ๊ก ไข่กระทะก็มีใช่ไหมครับ ผมเอากะเพราไข่ดาวครับ เดี๋ยวไปสั่งกาแฟไว้ดีกว่า อยากกินกาแฟสด
ขนมตังของพ่อมาเสนอ
ป้าครับ แล้วแล้วอันเนี้ยคือเพิ่งจะสร้างมา
จ้าเพิ่งจะทำเพิ่งจะขายตุลา
อืม
พอดีมกรามันก็ปิดโควิดแล้วก็เลยไม่ได้ขายเลยก็ก็เลยสร้างมาเป็นนั่นแหละ
อืมแล้วแล้วแล้วเวลาสร้างเขาแบกพวกอุปกรณ์กันยังไงครับเอา
แบกมา
แบกขึ้นมาหมดเลยครับ
ลูกหาบเนี่ยแหละลูกหาบเนี่ยแบก
กระบุงกระเบื้องอย่างนี้ก็คือปูนทุกอย่าง
ทุกอย่าง ปูนอะไรทุกอย่างเลยทุกปูนทรายอะไรทุกอย่าง
ทำห้องน้ำนี่ก็คือต้องแบก
ค่ะแบกมาทุกอย่างหมด
โถส้วมขึ้นมาโอ้โห
ค่ะ
ลูกหาบแบกได้ทุกอย่างขอแค่มีค่าจ้าง
อืม
เงินถึง
จนถึง ดาวเทียมจานเบ้อเร่อใหญ่ๆลูกหาบก็ยังเอามาได้
โอ้โห
ขอให้เงินถึงลูกหาบเก่งก็หลายคนเหมือนกันก็ช่วยกันหา
เสาโทรศัพท์นี่เขาก็แบกเสาขึ้นมา
หาแบกหมดเลยอ่ะ
แยกมา เขาคงไม่แบก
เขาแยกมา
<laughs> ถ้าแบกคนลงเนี่ยเขาคิดยังไงครับ เหมาอะครับ
สี่พันสี่พัน
อืม แนนสนใจไหมเหมาสี่พัน
ผมก็ขึ้นมาพักตลอดทางไม่ต้องนับ
มาเรื่อยๆ
อันนี้ขึ้นมากี่รอบแล้วครับคุณ
เพิ่งรอบแรกเนี่ยผมมาทำบุญไงที่วัดห่างจากนี่ยี่สิบกว่าโลเออไหนๆมาแล้วมาเลยดีกว่า
โอ้ เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันที่ผาหมากดูกนะครับ พอดีเห็นป้ายนะครับว่า มีลานพระอีกที่หนึ่งเนาะ อยู่ไม่ไกลนะครับก็เลยจะว่าจะแวะ มาขอพรก่อนเนาะ ถึงแล้วนะครับผาหมากดูกที่ครั้งที่แล้วเรามาแต่ว่าฝนตก คือวันนี้ก็มีแววว่าฟ้าจะไม่เปิดอีกแล้วนะเว้ย คือเมฆมาอีกแล้ว สั่งของยังเพื่อน
มาม่า
เอาน้ำแข็งแก้วหนึ่งครับ โย คือตอนนี้เราแยกทางกับเพื่อนแล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะพักขากันไปด้วยนะครับ ผมเดินโซโล่เดี่ยว เที่ยวผานะครับผม ลุ้นอีกแล้วนะครับว่าเราจะไปเจอฝนข้างหน้าไหม มันมาอีกแล้วเว้ย กูไปที่ไหน ฝนจะตามมาไม่ได้
Even as we're having a fight, say you, say you, say you. I'm used to give up a hundred times. It's never been worth it. But now there is so much to say. This time it is different. Sometimes I can't understand how it can be so hard to stay out of pain. But with you everything has changed.
ถึงผาเหยียบเมฆแล้วเว้ย พอถัดจากผานี้ไปก็ไม่เคยไปแล้วนะครับ
Would you call me on the midnight train? Would you come over when nothing's right? Would you hold me tight in the rain? Even as we're having a fight. Say you, say you, just say you.
กินข้าวเสร็จแล้วเป้าหมายต่อไปก็คือผาแดงนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงสามสิบห้านะครับ อย่าเพิ่งหวังพระอาทิตย์เลยตอนนี้ คือหวังว่าไปแล้วฝนไม่ตกก่อนดีกว่า เดินอยู่คนเดียว ไม่มีใครผ่านมาแถวนี้เลยเหรอ โอ้ พอลมพัดมาทีคือแบบ อ๋อ นี่มันสวรรค์ชัดๆ โอ้ คือวิวข้างๆก็จะเป็นแบบเลียบหน้าผาไปเรื่อยๆเลยนะครับ คือดีอะ ถึงผาแดงแล้วนะทุกคน โห รู้งี้มากินข้าวที่นี่ดีกว่า คนน้อยอะ ไม่ค่อยมีคนเลย ผาลมสักอีก สองจุดสี่ เนี่ย
Would you call me on the midnight train? Would you come over when nothing's right? Would you hold me tight in the rain? Even as we're having a fight.
น่าจะอีกประมาณ สองกิโลเมตรนะทุกคน <sighs> น่าจะเดินมา ไกลเอาเรื่อง โอ้ แดดร้อนมากเลยนะฮะ โอ้ ร้อนมากเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้บ่ายสอง เอ้ย ไม่ดิ ตอนนี้บ่ายหนึ่งยี่สิบแล้วนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่เกินบ่ายสองก็น่าจะถึงแล้ว โอ้ เหี้ยเหนื่อย เจอกันครับ เดี๋ยวตามไป เดินมาได้อีกประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะถึงเลย คือไอ้ขามาผาลมสักเนี่ย มันก็เป็นทางแบบเดินลงเนินเว้ย ผมไม่อยากคิดตอนกลับเลย ว่าแม่งจะต้องเดินขึ้นเนินนะ เฮีย แค่นี้กูก็เหนื่อยแล้ว พอกูเห็นแต่ละคนเอาจักรยานมา มีกูเดินอยู่คนเดียวครับ ฮัลโหล เฮีย ถ้าขากลับทุกคนแม่งทิ้งกูหมด มึงเดินกลับคนเดียวนะเนี่ย ตั้งใจเดินต่อ คิดว่าน่าจะไม่เกิน ยี่สิบ นาทีถึงครับ แวะดูวิวข้างทางกันทุกคน เชี่ย โคตรสวยเลย ทุกคนเห็นเมฆตรงนั้นปะ น่ะ เหี้ยดำๆอ่ะ คิดว่าผมจะโดนปะวะวันเนี้ย ได้แต่ภาวนาว่า ไปถึงอย่างปลอดภัย แล้วก็กลับอย่างปลอดภัยด้วยนะครับ เฮ้ย ถึงแล้วเหรอ เนี่ยข้างหน้าทุกคน ผมเห็นจักรยานจอดอยู่ว่ะ เฮ้ยแล้วก็ร้านค้า โอ้ เหนื่อย ในที่สุด ก็ถึงผาลมสักแล้วนะครับ ถึงแล้วครับ โอ้ เหนื่อยมาก เดี๋ยวผมขอไปดู หน้าผาก่อนนะ ว่าจะสวยอย่างที่เขาว่าไว้หรือเปล่า ควรค่าแก่การมาไหม เก้ากิโล ไปทุกคน พี่ใช่มาทางนี้ป่าวะเนี่ย เห็นคนนั่งอยู่ เดินมา น่าใช่แหละ เจอกันที่ผาครับ ถึงแล้ว ผาลมสัก
If you feel lonely, I will be here and wait for the sun.
จากที่ถ่ายกัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี้ก็จะไปกินข้าว แล้วก็นั่งพักยาวๆอ๋อ
ทานไหมลูก
มีก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก็มีใช่ไหมครับ
มีค่ะก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟค่ะ
เอาเย็นตาโฟแล้วกันครับ
เส้นอะไรคะ
เอาเส้นเล็กครับ กินเย็นตาโฟกัน หิวข้าว เดินมาไกลมากเลย โคตรเยอะเลย
This is where we belong. We belong. A new day will soon begin. That's what I've been here for all along. I have no doubt. I know you
หลังจากได้กินเย็นตาโฟแสนอร่อยไปแล้วนะครับ ก็ทำการเดินกลับ เพราะว่าตอน ตอนที่นั่งกินเมื่อกี้ อาจจะมีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นพระอาทิตย์ตกนะครับ เพราะว่าเมฆ มันมาเยอะมาก เขาก็แจ้งบอกว่าถ้าทยอยกลับก็จะกลับได้เลย ไม่ต้องรอ เพราะว่า วันนี้อาจจะไม่มีพระอาทิตย์ตกดินนะ เพราะเมฆเยอะมรสุมเข้า นะครับ อืม ถือว่านี่ก็ประสบความสำเร็จในทริปนี้ละ มากินเย็นตาโฟ มาถ่ายรูปกับผา ลมสักนะครับ จริงๆก็ค่อนข้างแบบดีใจนะ คือได้มาถึงอ่ะ คือเราตั้งใจมา ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว แต่ว่ามัน ไม่สำเร็จเราก็รู้สึกเฟลนะครับ พอมาครั้งนี้ เราก็เตรียมตัวมาอย่างดีว่า จะต้องไปให้ได้ เราก็ทำตามคำพูดเรา เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อดีของการมาเที่ยวป่านะครับ ก็คือได้เจอเพื่อนเยอะ เมื่อกี้เจอกลุ่มพี่เขาชวนไปกินหมูกระทะด้วยกัน แล้วเขาก็ถามว่าน้องมาคนเดียวเหรอ แต่คือเรามาหล่มสักอะมาคนเดียว ความหมายของผมมันจะเป็นอย่างนั้น ว่าผมมาหล่มสักคนเดียว แต่พี่เขาก็นึกว่าแบบเออเรามาคนเดียวทั้งทริปอะไรเงี้ย ด้วยความปากไวเราก็เลยตอบว่ามาคนเดียวครับ อืมเขาก็เลยบอกว่าเออ มาคนเดียวอันตรายนะเดี๋ยวเดินเป็นกลุ่มดีกว่า กลับไปไปกินหมูกระทะกับพี่ได้นะ เราก็เลยเขินๆ <laughs> บอกว่าไม่เป็นไรครับ อะไรอย่างเงี้ยเกรงใจ มันเป็นแบบมิตรภาพอ่ะ ผมว่าใครที่ลองมาคนเดียวอ่ะ แล้วเป็นคนขี้เกรงใจอ่ะ ผมว่าสักครั้งอะลองก็ได้นะครับ ถ้ามีคนชวนนะก็ลองก็ได้ หรือไม่แบบ เรามาคนเดียวอ่ะ แต่เราเอ่ยปากชวนเขาก็ได้เว้ย คือมันเป็นการนอบน้อมอย่างหนึ่งอ่ะ เราเป็นบุคคลที่น่าช่วยเหลือ น่าคบหา เราจะได้เพื่อนแบบเยอะแยะมากมาย เพื่อนเดินป่าอีก ใครที่มาคนเดียวก็ลองดูครับผม มันเป็นโอกาสที่ดีมาก พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกแล้ว สี่โมงครึ่งแล้วไง แม่งมืดเร็วกว่าปกติ เพราะว่าข้างหลังผมอะดูดิ แม่งมีแต่เมฆ คือตอนนี้สี่โมงครึ่งใช่ปะ พระอาทิตย์มันไม่ทำงานวันนี้ มันลาหยุดนะ ด้วยความที่มันลาหยุดเนี่ย อุณหภูมิแม่งก็ทำงานแทนนะครับ อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว เหี้ย กลับมาหนาวเหมือนตอนเช้าอีกแล้วเว้ย กลางวันตอนกูเดินไป โอ้โห ร้อน ร้อนชิบหาย พอกูกลับ อากาศลงเร็ว หนาวอีก อืม คือใครมาภูกระดึงเนี่ย รับรองได้เจอทุกสภาพอากาศ ฝ่าเท้าเริ่มชาแล้วนะครับ ตอนนี้คือแบบไม่รู้สึกถึงการมีฝ่าเท้าอยู่แล้ว บ่นแค่นี้แหละ พอเราเดินมาถึงผาหมากดูกนะครับ พระอาทิตย์ข้างหลังก็เปิดมานิดหน่อย โอ้ให้ตายเถอะ ไป ไปหาที่ดูพระอาทิตย์ตกก่อนกลับดีกว่า
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo Give up everything that I own.
เดี๋ยวทุกคน ก็หลังจากนี้คิดว่าน่าจะได้ถ่ายกล้องมือถือแล้ว เพราะว่ากล้องใหญ่เก็บไปหมดแล้วนะครับ อยู่ก็จะแปลกๆตานิดนึง คือเมื่อกี้เดินมาก็ คือเมื่อกี้ก็ยังได้เห็นพระอาทิตย์ตกนิดนึง เกือบถ่ายไม่ทันอ่ะ เพราะว่าไปถึงช้านะครับผม มัวแต่เดินอยู่ อันนี้ก็กำลังจะกลับที่พักแล้วนะครับ พอพระอาทิตย์รับปุ๊บ อากาศเย็นลงกว่าเดิมปั๊บ ไม่รู้ว่าตอนนี้เท่าไหร่แต่น่าจะ น่าจะหนาวพอๆกับเมื่อเช้าเลย คิดว่าน่าจะไปถึงประมาณ ไม่เกินหกโมงครึ่งนะ แต่ก็ว่าคิดกัน แล้วก็คิดว่าคงจะลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนที่ฟ้าจะปิดไง บอกลาก่อน ว่าจะไปแล้วจะปิดคลิปแล้ว ก็อย่าลืมนะครับ สำหรับคนที่ชอบเข้ามาดูแล้วก็สวัสดีด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วย กำลังใจนะ กดซับก็จะยิ่งดีใจกว่าเดิมนะครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ไม่เคยฝากคลิปเลยนะเว้ย <laughs> นะ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายมืดแล้ว พระอาทิตย์ตกยังไหว อีกไกลไหมก็ไม่รู้นะครับ น่าจะอีกประมาณกิโลหนึ่งอะก็ยังพอเห็นทางอยู่ เดี๋ยวคงหยิบไฟฉายออกมาแล้วครับ ไม่งั้นมองไม่เห็นแล้ว ตอนนี้คือมองไม่เห็นหน้าตัวเองนะ